กเลยอ่ะ อุ๊บ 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 เข้าไปคือกินได้วะ มันไข่ที่ลูก ลูกกลืน กลืนเลย เออ เออ โอ้ย
ไข่เขามันอ่อน
นั่นน่ะ เอง
อย่างงี้เนาะ
เม็ด
อย่างงี้แล้ว ฮุบ กลืนไปลงมา อู้ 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 มันก็กลืนได้ ปากให้หน่อยอย่างเดียว
ขนาดนั้นแย่ๆ ยังกินได้เนาะ
เออ
หายละ
แค่ละ
ออกมา
ไข่ปูดีกว่า
โอ้ย ลองกูขยันไปเว้ย
บอก ตัวบอกว่ามันเป็นเรื่องผัก
ไม่ก่อน
ยานี่รอ รอยาเนี่ยก่อน
เออ กลับเลยอะ
ก็แบบเส้นนั้นเลย กลับเลย
แตง เราจะแตงหัว
กินนมใหม่เด้อมึง
เดี๋ยวก็เอาให้มัน
กินเลย กินแบบมึง กินนมใหม่เด้อก่อน คนหลงหมดอีก
แตง แตง มะเขือเทศ ผิวดีว่ะ
ยกเลิกแล้วล่ะ มองเห็น
ส่งตังค์ให้น้องๆ มึงยัง ทุกคน ใครมันทำใบพาสปอร์ตดัง
ทำมาเอง
เมียมันจะมาได้นี่ บอกน้องเมียมาได้
เจ๊กคงเหลือ
เจ๊ก นัดต้องนัดเมียอยู่ไปทุกคนเท่าดอก
คืออย่างนี้สิเนาะ
ฮะ
เนี่ย
คือใคร
นี่เน็ต เน็ต
เมียเหมือนนะ
คือเมียลุงยา
เมียก็
คนลาวเนี่ยหนาคือเมียลุงยาว่ะ คือกันเนี่ย
คือได้ดีเลยวะ
แต่เมียลาวเนี่ย
มิ้นลุงไว้หลังไปนี่ไปเอาเมียอยู่ประเทศลาวนะ
อืม
อยู่17 18 ปี เขาเราอยู่60 ปีเลย เงิน40,000แต่งได้เก็ดคนน่ะ
โอ้
มีการว่าเดือนหนึ่งทำงานได้หาเลี้ยงผัวเดือนละเดือนละ3,000มันอร่อยเนาะ หาเลี้ยงหมื่น
คือบ่เห็นสองคนผัวเมียนั่นมา
มาไหน
3,000เนี่ย
หละบ้างนะ
ถ้าตีเป็นเงินเขาล้านกว่าบาทเด้
สิบ
เขาจะขายของ
ล้านสามล้านสี่เนี่ย
โอ้เงินเราโดนตัดอันนี้ออกแล้ว
ของ
เออ
เงินเรา อันนี้เขาตัดออกจากอันนี้แล้ว
จากอะไรจากประเทศเราละ
เราบ่มีตังค์ก็เลย
นี่
ทางว่าบ่
เรามันกลายเป็นเงินอันนี้ละเออเงินขยะ
ไทยนี่ครับ
มันถูกอ่ะ มันถูกเกินอ่ะ
มันก็ถูกกว่าบ้านเราแต่ไหนแต่ไรอยู่
เขาตัดออกไปแล้ว
เขามีครบสมาคมเฉยๆ
ตัดออกจากไอ้สกุลเงินไปแล้ว
เขาไม่ให้ เขาไม่ให้
ประเทศ ประเทศอะไรที่ว่าไอ้นั่นก็เงินถูกกว่าลาวอยู่เลยอะไร200,000วอน300,000วอนน่ะประเทศอะไรฮะ
วอน
เงินวอนก็มีแต่เงินเกาหลีเนี่ย
เกาหลี
อืม
ไต้หวัน ฮ่องกง
บ่ไต้หวันแต่ว่าเงินนั่นนะไต้หวันแพงกว่าอีกนี่นะ
ไต้หวัน บ่อ่ะวอนวอนน่ะเอาอะไรให้หมดมีอะไรอีก
มีเงินดอง
อืม
เงินดองถูกกว่าเงินเรา เขมรบ่
อืม
อืม
เงินวอนเงินวอน
บอกมันมาทำงานมาเลี้ยงดีเนาะ
มีถูกเด้อ
ทำงานมาเลี้ยงขยันเนาะ
อืม
เงินวอนแพงเด้อเงินเกาหลี
มาทำงานอ่ะมาทำงานบ้านเราได้ค่าแรงไว้300ลองตีเป็นเงินบาทเขาด้วย
แม่ได้ปลาทูตัวหนึ่ง เท่าไหร่500,000วอนเนาะ ทูตัวละ70-80 โลน่ะ500,000วอนเนาะ โอ้ แต่เป็นเดือนบาทมันเอ้ยได้ใส่ลุงปุ๋ยมาจักหาลุงปุ๋ยเนาะ
ไปเสียมแล้วก็เขา แพงต่ำ หมูละ400-500ก็มีเด้อ ตำตรง
นั่นละ500แล้ว
อย่าง 300 นี่ก็ได้น้อย
ถ้าอมกำละร้อยน่ะถ้าอม
พรุ่งนี้มาทำงานอะไรไหมเนาะ พรุ่งนี้
โอ้ยลูกที่ไปทำฟันได้ด้วยพอดี
ถูกหวยหลายเนาะถูกหวย เยี่ยมจัดนะ <laughs> หัวพวกนี้มาทำงานไหนไหมว่า
ไว้หลาย
อืม
จะร้องเนาะ <laughs> จะร้องดูหวยละ
มาบ่ได้ก็หยุดตัว
ดูลุงน้องมารอนอนรอ
ซื้อตัวไหน
18
เอา
ซื้อตัว20 บาท
ก็ไปขอไปกินมะม่วงจะอิ่มเลย
ไปยุ่งเขาเนี่ย
กูจะตังไหนเนาะ จะตังไป20 บาท
ของไทย ไม่มีใครเห็นหรอก
228